ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นเกาหลีของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดสามกับเจ็ด ฟันสาม เจาะสามสอง สามสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เม็ดเดียวสามเก้า ชุดสามตัว แปดสามเก้า ห้าสามสอง และสี่เก้าห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ